สวัสดีครับแฟนฟุตบอลทุกท่าน วิเคราะห์เกมลูกหนัง by JACKKY วันนี้ขอเสนอ 5 เหตุผลของเลสเตอร์ซิตี้ทำไมจะต้องไป UCL ให้ได้ ก็สืบเนื่องมาจากเลสเตอร์ซิตี้ครับฤดูกาลนี้มีลุ้นที่จะจบในกลุ่มอันดับ top 4 นะครับทำให้แอดมิน JACKKY เองจะต้องมาวิเคราะห์ว่าทำไมเลสเตอร์ซิตี้จะต้องคว้าตั๋ว top 4 นี้ให้ได้ในซีซั่นนี้ครับ เหตุผลแรกครับรายได้สโมสรจะเพิ่มขึ้น ก็แน่นอนนะครับว่าการลงทำการแข่งขันในฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยซึ่งเป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรปจะมีเม็ดเงินเข้ามาสู่ทีมมากมาย ทั้งค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด ค่ารายได้จากตั๋วเข้าชม รวมไปถึงการขายของที่ระลึก และก็รายได้ต่างๆ ในการแข่งขันแต่ละแมตช์เนี่ยมันจะส่งผลต่องบและก็ความสมดุลทางการเงินในสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อย่างมากเลยทีเดียว และรวมไปถึงการจะมีงบประมาณในการจับจ่ายใช้สอยหรือว่าไปคว้านักเตะระดับ big name เนี่ยมาสู่ทีมได้ในซีซั่นต่อๆไปนะครับ นี่ก็ทำให้เป็นเหตุผลแรกว่าทำไมเลสเตอร์ซิตี้จะต้องคว้า top 4 ให้ได้ เหตุผลที่2ครับนักเตะตัวหลักจะไม่ย้ายทีม ถ้าหากเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยสามารถเกาะกลุ่ม top 4 และจบด้วยการไม่เกินอันดับที่ 4 ในซีซั่นนี้ครับทำให้ซีซั่นต่อไปเลสเตอร์ซิตี้จะได้ลงเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งจะทำให้นักเตะในทีมเนี่ยที่เป็นตัวหลักจะไม่ย้ายออกจากทีมไป เนื่องจากว่าเลสเตอร์ซิตี้มีโอกาสได้เล่นในฟุตบอลที่รายการใหญ่ที่สุดในทวีปเนี่ยทำให้นักเตะในทีมเนี่ยอยากจะสัมผัสเกม และก็อยากสร้างชื่อเสียงจากฟุตบอลรายการนี้ และก็ส่งผลว่าเมื่อมีสโมสรต่างๆยักษ์ใหญ่มาขอซื้อตัวหรือว่าเจรจาทีมเนี่ยนักเตะตัวหลักของเราก็คงอยากจะอยู่กับทีมและสร้างเกียรติประวัติหรือว่าประวัติศาสตร์ให้กับทีมในโอกาสต่อๆไป เนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างทีมเลสเตอร์ซิตี้หรือว่าจิ้งจอกสยามของเรานี่มาตั้งแต่เริ่มแรก จนตอนนี้ทำให้ทีมเกาะกลุ่มในตำแหน่ง top 4 แล้วก็มีลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้า นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเลสเตอร์ซิตี้ต้องไป UCL ให้ได้ เพราะนักเตะตัวหลักจะยังอยากอยู่กับทีมต่อไปครับ เหตุผลที่ 3 โอกาสคว้านักเตะฝีเท้าดีมากขึ้น ถ้าหากเลสเตอร์ซิตี้ครับสามารถผ่านเข้าไปเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าได้เนี่ยโอกาสที่จะคว้านักเตะระดับ big name หรือว่าฝีเท้าดีๆเข้ามาสู่ทีมเนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากว่านักเตะเหล่านั้นเนี่ยอยากที่จะมีประสบการณ์หรือว่าชื่อเสียงจากฟุตบอลรายการนี้อย่างมาก รวมไปถึงโอกาสในการติดทีมชาติในโอกาสต่อๆไป และก็ทำให้เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะต้องจบ top 4 และไปเจรจากับนักเตะที่เราอยากได้หรือว่าเป้าหมายที่จะมาช่วยยกระดับทีมขึ้น นั่นก็จะทำให้โอกาสมันเพิ่มมากขึ้นในการคว้าผู้เล่นเหล่านั้นมาร่วมทีม แม้ว่าเลสเตอร์ซิตี้จะไม่ใช่ทีมใหญ่ แต่การได้ไปเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันเป็นสิ่งดึงดูดนักเตะระดับ big name หรือฝีเท้าดีๆเนี่ยมาสู่ทีมได้อย่างแน่นอนครับ เหตุผลที่ 4 ยกระดับทีมเลสเตอร์ซิตี้ให้สูงขึ้น ถ้าหากว่าเลสเตอร์ซิตี้สามารถผ่านเข้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในซีซั่นหน้าเนี่ยจะทำให้เลสเตอร์เนี่ยเป็นทีมในระดับ top 4 หรือ top 6 ของระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นั่นทำให้ทีมอย่างเลสเตอร์สามารถที่จะต่อกรกับทีมเล็กๆ หรือทีมขนาดกลางได้อย่างสบายนะครับ เพราะว่าการยกระดับทีมขึ้นมาสู้กับทีม big name ในอังกฤษได้เนี่ยนั่นก็หมายความว่าเลสเตอร์มีขุมกำลังที่ดี และก็มีประสิทธิภาพ รวมไปถึงการที่สามารถที่จะเอาชนะทีมขนาดเล็กหรือขนาดกลางอย่างที่แอดมินกล่าวไปเนี่ยได้ง่ายขึ้น เพราะว่าการที่เลสเตอร์ซิตี้ยกระดับทีมขึ้นมา ส่งผลต่อรูปแบบเกมในอนาคตนะ ทีมเล็กๆ หรือว่าทีมไม่ใหญ่เนี่ยมาเล่นกับเลสเตอร์ก็ต้องกลัวและก็เล่นเกมรับซะเป็นส่วนใหญ่ทำให้เลสเตอร์เองมีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะ และก็รักษามาตรฐานได้ต่อไปในอนาคตอย่างต่อเนื่อง นี่ก็คือเหตุผลที่ 4 ที่แอดมินแจ็คกี้มาวิเคราะห์ว่าทำไม เลสเตอร์ซิตี้จะต้องไป UCL ให้ได้ เพราะจะได้ยกระดับทีมให้สูงขึ้นครับ เหตุผลสุดท้ายครับ ประสบการณ์ในเวทียุโรปจะช่วยพัฒนานักเตะให้สูงขึ้น การได้ลงเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่าฟุตบอลลีกสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรปเนี่ยทำให้นักเตะเลสเตอร์ซิตี้เองมีโอกาสที่ได้พบเจอกับนักเตะระดับ big name หรือว่าฝีเท้าระดับโลกมากมายนะครับทำให้การลงเล่นแต่ละครั้งเนี่ยประสบการณ์ของนักเตะเลสเตอร์ซิตี้จะเพิ่มมากขึ้น และก็ส่งผลต่อผลงานของทีมในอนาคตหรือว่าในเกมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีก นี่ก็ทำให้เป็นอีกเหตุผลว่าการที่นักเตะเลสเตอร์ซิตี้เนี่ย ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและได้ลงเล่นเนี่ยประสบการณ์หรือว่าการพัฒนาจะช่วยยกระดับทีม และก็ความก้าวหน้าอย่างมั่นคงสู่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้นี่ก็เป็นเหตุผลที่ 5 หรือว่าเหตุผลสุดท้ายที่แอดมินแจ็คกี้มาวิเคราะห์ และก็ สรุปให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันว่าเลสเตอร์ซิตี้ควรที่จะต้องไป UCL ให้ได้ในซีซั่นหน้านะครับ สุดท้ายนี้ครับตัวผมเองก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมและก็รับฟังคลิปนี้ครับรบกวนทุกท่านครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและก็คอมเมนต์หรือว่าแชร์แอดมินแจ็คกี้นะครับให้ผมได้มาทำคลิปแบบนี้แล้วก็มาวิเคราะห์ให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ